เฮ้สวัสดีครับ พบกับในค่ำคืนของวันที่ 11 เมษาครับ ตามกำหนดการเดิมแล้วเราจะต้อง ไปเบิ่งหมอลำ แต่ว่าโควิดมาเนาะเราก็เลยต้อง cancel นะครับ หมอลำก็ยกเลิกงานต่างๆ นะครับซุมแม่ๆที่มากะ จักสิเฮ็ดอิหยังเพราะว่า ได้เดินทางมาแล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าสิพากันเฮ็ดกับข้าวรอสามพระเอกน้อยนะครับ <laughs> สามพระเอกน้อยเฮ็ดกับข้าวแลงรอนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าผู้ใดเฮ็ดอิหยังแหน่ เอว
เย้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่จันสับหมกฮุงรอ
จ้า
รอมือตำบ่
รอมือตำ
อ๋อ
รอศิวดล
รอสิว่าโดนมาตำ
จ้ามันศิวดลจะตำเอง
อันนี้ พี่เป้นะคะพี่เป้ กำลังผ่าหมักแตงโม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
น้องน้องเปิ้ลน้องเปิ้ล
ไม่ใช่ พี่เปิ้ลเนี่ย
เปลี่ยนชื่อใหม่ไม่เอา
เปลี่ยนชื่อสามรอบแล้ว
พี่เปิ้ล
เปลี่ยนชื่อให้ใหม่ไม่เอา
เออพี่เปิ้ล
ไม่ใช่ชื่อนี้
เมื่อเช้าก็เรียกเมื่อเช้าก็เรียกชื่อนี้
เปลี่ยนชื่อนี้แล้วแม่
เออ
ลืม
เป้ ก็ห้าม
ก็งงเลยใช่ไหม
นี่พี่เปิ้ล
เอาแม่เป้แม่เป้นึกว่าเรียกแม่เป้
นะครับพี่เปิ้ลหั่นผลไม้รอ
เรียกพี่ได้ไหม
อ่า
นะครับ
เรียกพี่ได้ไหม
คุณพ่อของเฮาเฮ็ดหยังกินน้อ
เรียก ยายก็ได้จ้ะ
<laughs> คุณพ่อ
เราไปทั้งคู่
เอาแม่เป้
กิน
อ่ะแม่
อยากให้หนูเรียกพี่เหรอ
ข้าวต้ม
ย่า
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ อันนี้แม่พรเฮ็ดหยังครับในครัว
อันกำลังสิแกงหน่อไม้ค่ะ
โอ้กำลังสิแกงหน่อไม้
อันนี้เป็นคุณพ่อ
ไปเบิ่งคุณยายคุณพ่อ
คุณตากำลังกินข้าว
คุณตาทานข้าวก่อน
จ้ะ
ถึงเวลาเพิ่น
สวัสดีครับคุณแน่น่ะ FC ทั่วโลกเลยน่ะ
<laughs> สวัสดีครับ นี่เด้อ นี่เด้อ ผู้ใดมา ผ่านมาปลายฟ้า การ์เด้นนะครับ อำเภอกำมะลาไสยสามารถแวะพักผ่อนหย่อนใจได้ นี่
กำลังแกง
ทางคุณแม่อาภรณ์ของเรากำลังแกงหน่อไม้
ค่ะกำลังแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้รอดลูกชายเพิ่น
ใส่มาก
มีผักรวมแล้วก็ไฮไลท์นะครับ ไข่มดแดง
จ้ะไข่มด แช่น้ำอยู่
บางคนก็แพ้แต่ลูกนกบ่แพ้
จ้ะ สิตักออกให้เพิ่นอันมื้อนี้ใส่แล้วตักออกให้เพิ่น
<laughs> แม่น แล้วก็แบ่งใส่บ่แม่
แม่น เฮาแบ่งออกใส่หม้อนึงแล้วเฮาก็จังอัน เอาออกไว้ต่างหาก
ครับผม อันนี้ในแผนกครัว
ใส่หยังก็ได้ตัว
ไม่ใช่ จะใส่ต้มยำหรือ
ราคามาเบิ่งทางพี่ เฮล
เกล
ผู้ใดนอ
ล่างพักค่ะ
ผู้ใดนอนี่ใส่เบิ่งซีใครเอ่ย <laughs>
แม่เข็มกับแม่วัดค่ะ
เนี่ย แม่เป้
แม่ย่าจ้ะแม่ย่าแม่ย่า
เพิ่นน่ะเพิ่นล้างผักรอลูกชายเพิ่น
แม่ย่าแม่ย่าของมามี
นะครับ แหนกล้างผัก พี่น้องปลาย่างตัวหมึกง่ายหมึกเต
อย่าบอกเพื่อนเด้อ
<laughs> เว้าพื้นจั่งใดได้ยินกันอยู่
กันว่าเพิ่นก็คือบ่ได้ยินเนาะ
พระเอกกำลังฮอดแล้วครับอ้ายกำลังฮอดแล้วกำลังเดินทางมา
เอาอะไรเรากินข้าวน้ำเอานี่ก็ได้ผู้หนึงชวนกินข้าวนึงสิไปไล่
นั่นล่ะครับ ตามจริงเราต้อง ไป อยู่หน้าร้านเดะมื้อนี้ แต่ว่าโควิดมาเนาะเจ้าภาพทางเจ้าภาพทางหน่วยงานราชการเพิ่นก็ สั่งให้หยุดนะครับ ยกเลิกไปก่อนเราก็เลยต้องมาเฮ็ดกับข้าวกินกันนะครับตามประสาทีมแม่รัก เฮ็ดหยังอีก
ทอดปลาโอ้เอาอีกเลย
ข่อยบอกว่าจะมาทายข่อยผู้เจ้ากัน
ทอดปลาหมึกอันนี้ปลาหมึกจะทอดปลาหมึก เมื่อกี้ทอดปลาสลิด
เออ
ทีนี้ทอดปลากระแยง
ปลาปลาขะแยงติ
อ่อน
ไปเบิ่งพี่น้องสิพาไปเบิ่งข้างนอก
ถ่ายกันนั่นแหละ
เฮ้ยมาตาหึง
มาคายเนาะเป็นยาระบาย
มาจากคุณ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
เขาถ่ายคลิปที่3 ปีแล้วมาแต่เมื่อไหร่มาทำทาคือ
วงการบันเทิงบ่
เป็นผู้บอกของเขาเองว่าไปจอดของนั่นของนี่
วงการบันเทิง
แต่ที่มาทำทา
มีกะมีลีลาอะไรได้บ่ได้มีลีลา
สีเสียงแก่งข้ามคือ
แซ่บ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 
สักแถบแทบสักถึงทวง ส้มตำไม่ใช่เอ็น
กินดังมือพอกินเด้อ
เฮ้ย มาหุ่นรถแน่เหมือนมาหุ่นรถแน่
มันเป็นโควิดมันติโมโหรถ
เป็นแนว
อย่าใส่เลยหลังจะบ่นกินน้ำมึงก่อน
โอ้ย คนไหนต้องสีสันเขาโหลด
กินไหนบ่นอกินได้ก็กิน
กินได้ก็ต้องกิน
ดูต่อไปก็จะตำ
ไปเห็นแล้ว
เนี่ยว่าหาลูกครับกินได้ไม่กินได้กินไม่ได้กินไม่ได้ก็
ตัวนึง
แล้วเขามาไก่นาลายกล้องพิเศษ
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน
แซ่บบ่นอแซ่บบ่นอ
นะกินมันนะ
หยวกไม่ในเขา
อีหลี ผงชูรสว่าทันได้ละลายอยู่
มันสมนะมันสม
อุ้ย
บ่สวม
พี่น้อง
พอแล้ว
หน่อยหนึ่งแต่ว่าผสม
เฮ้ยเจ้าเขาสิไปทอด
ถ้าแล้วลูกมันสมแล้ว
เอาเนี่ยตัวผสมกัน
นั่นตัว
แซ่บมันบ่นี่
คิดว่ามันสมเกินแล้วก็สินะก็แซ่บแล้ว
นี่เห็นบ่
เขากินแล้วแม่มาแล้วก็ต้มเขาก็ถามหมูแม่เป้ไปยังต้มเขาแล้วไปกับเขาอาตุ้มไป
ไป พ่อ
นี่พี่น้องแนวกินเตรียมไว้ให้
ใส่จานน้ำงามเปิดโจงใส่ในห้องติดตามเสีย
เขาอาตุ้ม
ป้าตำแซ่บอีหลีสมกับที่เฮาน้ำลายไหลน้ำ
เนี่ย
ปลาเผา
นี่พี่จานไหมลูก
จาน
จานไง
พี่
มาดูโคกต่อไปนะ
ครกแรกเป็นของพระเอกวัดศิวดล
พวกเข้า
ผู้เข้าประกวดหมายเลข1
ส่งเข้าประกวด
กินไม่ได้ไม่นอน
พอดีล่ะมื้อเช้าอัน มันผิดที่ก็เลยแบบท้องผูกแหน่จักหน่อย <laughs> ต่อไป
ไหลซึม
จะเล่าถึงอาหารอร่อย
ทำกับข้าวร้องเพลงบ่อยได้เมียแก่
ชีวิตความมันยัน
ลองกับมาถือขี้ยังที่ลองอยู่
ถือขี้อยู่แต่บ่ถือตอน
นัมเบอร์วัน
ใส่ขวดนั่นอยู่บ่
ใส่ใส่
เอาสูตรไปสูตรมั่งเนาะ
สูตรไฟ16 20 0
มีบ่ได้เอาสูตรมันหมูคือสิตำได้ปะ
เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูกินเอง
สวัสดีครับ
กินเอง
อันนี้แหละ อันนี้พี่เปิ้ลน่ะลูกสาวคนใหญ่แม่
ครับ
เกิดของพยาการใช่
ไป
หอมปลาหมึก
นู่นอยู่นู่น
แสดงว่ายังไม่
เออยังไม่เป็น
เออเพราะว่าได้กลิ่นปลาหมึกทอด
ไม่ค่ะตำแล้วไม่ใช่หนัง
เป็นอย่างก็ว่า
แห้งแต่วันแม่
นึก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 
หมายเลขเลย
บัวมันตอนหยวกมันยังโดดนี่ยังไม่เห็น
เก้เก้ตำบักหุ่งในเก้
นี่แน่ น้ำลายลงครกเลยเนี่ย เฮ็ดมาสั่งไม่ใส่อยู่
บ่เผ็ดอีก
ไม่ได้อยากเห็นพ่อคุณเด้อในห้อง13
เนี่ยครับ
ใครอยากเห็นคุณพ่ออยู่ในห้อง13